อนาคตเป็นสิ่งที่ออกแบบได้ มาดูกันค่ะว่าการศึกษานิวซีแลนด์ช่วยสร้างอนาคตได้อย่างไร
In New Zealand, we were the first country in the world to give women the vote.
การเรียนที่ออกแบบอนาคตตัวเองได้ การศึกษาแบบนิวซีแลนด์ครับ เป็นการศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาให้เด็กเนี่ยค้นหาความถนัดความชอบ แล้วก็เดินตามเส้นทางนั้นให้ถึงที่สุดครับ การเรียนนี้จะเน้นหนักอยู่ สาม ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนของทฤษฎีหรือว่า theory ให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในทฤษฎีต่างๆ ในวิชาเลข วิชาภาษาอังกฤษ หรือว่าวิชาภาษาศาสตร์ แล้วก็วิชาทางวิทยาศาสตร์ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเน้นไปทางด้านของ practical skill ให้เด็กเนี่ยมีการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำการปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้จากการลงมือ ในส่วนที่ สาม ก็คือ mental skill ในส่วนนี้เนี่ยจะเน้นหนักให้เด็กนักเรียนเนี่ยรู้จักการ collaborate นะครับหรือว่าการร่วมมือเน้นทักษะของ leader skill หรือว่าการเป็นผู้นำการให้ความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ แล้วก็เน้นในส่วนของ critical thinking หรือว่า analytic thinking นะครับก็คือการทำความเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ในสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาได้ ทั้ง สาม ทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีปฏิบัติแล้วก็ mental skill นี้ผ่านการวางรากฐานในรูปแบบของการเรียนออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆกับพีระมิดในระดับเบื้องต้นเนี่ยจะเรียนทุกอย่างเนี่ยอย่างกว้าง แล้วก็ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ลองสัมผัสกับศาสตร์ต่างๆ ให้ครบให้หลากหลายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หลังจากนั้นเนี่ยจะค่อยๆตัดในส่วนของที่ตัวเด็กนักเรียนเองเป็นคนเลือกว่าเขาไม่ถนัดอะไร เขาชอบอะไร เขาจะเลือกในสิ่งเหล่านั้นในชั้นปีที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนในปีสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้เลือกเองโดยไม่มีวิชาบังคับ ในระดับประถมหรืออนุบาลเนี่ยเด็กๆนักเรียนจะได้เรียนแบบบูรณาการ ซึ่งเราจะเจอคำนี้บ่อย แต่คำว่าบูรณาการแบบนิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ ในระดับประถมเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูในโรงเรียนนะครับ เราจะเจอว่าเด็กนักเรียนเนี่ยจะมีการเรียนรู้ผ่านโจทย์หนึ่งโจทย์ในแต่ละวัน อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กนักเรียนเนี่ยไปดูเล้าไก่ ซึ่งเล้าไก่เนี่ยก็จะอยู่ในโรงเรียน เขาก็จะไปดูว่าโอเค ในเล้าไก่นะมีแม่ไก่นะ มีลูกไก่นะ มีไข่นะ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเขาก็จะกลับมาในห้องเรียนครับ มาเรียนวิชาศิลปะโดยจะเขียนไก่กัน ในขณะที่เขากำลังเขียนรูปเนี่ยคุณครูก็จะให้โจทย์เพิ่มเติมนะครับว่าโอเคในเมื่อเรามีรูปแล้ว ให้ทุกคนเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า ส่วนต่างๆของไก่เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างและมันมีประโยชน์อะไร คุณครูก็จะให้เด็กนักเรียนเนี่ย search ให้เด็กนักเรียนเนี่ยเข้าไปดูว่าโอเคปีกเนี่ยมันประกอบไปด้วยกระดูกนะข้างในข้างนอกมีขนซึ่งขนเนี่ยสามารถที่จะเปียกน้ำได้ตัวไข่เนี่ยจะประกอบไปด้วยเปลือกที่แข็งและข้างในเป็นของเหลว ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เขียนลงไปในรูปที่เขาวาดออกมา เด็กๆนักเรียนก็สนุกสนานกับการระบายสี แล้วก็สนุกสนานกับการให้ข้อมูลลงไปในกระดาษของเขา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเป็นช่วงบ่ายเขาก็จะกลับไปที่เล้าไก่ ก็จะไปเอาไข่มาเพื่อมาเรียนวิชาคหกรรม ตัวนี้เขาก็จะไปทำขนมกัน โดยการที่จะทำแพนเค้กนะครับ โดยการเอาสัดส่วนของไข่เนี่ยไข่แดงไข่ขาวมาตอกแล้วต้องมาผสมกับแป้งในสัดส่วนเท่าไหร่ สองร้อย กรัมบวก สองร้อย กรัม แล้วได้เป็น สี่ร้อย กรัม อันนี้คือการเรียนคณิตศาสตร์ ซึ่งอยู่ในวิชาคหกรรม จริงๆแล้วมันมีทั้งเรื่องของศิลปะ มันมีทั้งเรื่องของ อนาโตมี มีทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์ เห็นไหมครับว่ามันเป็นการเรียนแบบบูรณาการเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยสร้าง mind map ทำให้เกิดความเข้าใจว่าทุกศาสตร์บนโลกใบนี้จริงๆแล้วมันคือเรื่องเดียวกัน พอกระเถิบขึ้นมาในชั้นปีที่สูงขึ้นนะครับ เด็กนักเรียนก็จะมีวิชาที่ออกแบบมาให้ชัดเจนมากขึ้น มีการแบ่งวิชาเป็นสัดเป็นส่วนว่าอันนี้คือวิชาเลขนะ นี่คือวิชาวิทยาศาสตร์ อันนี้คือวิชาภาษาศาสตร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้เนี่ยจะเริ่มแบ่งชัดเจนมากขึ้น แต่เด็กนักเรียนเนี่ยจะมีสิทธิ์เลือก ยกตัวอย่าง เยียเก้ากับ เยียสิบเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์เลือกว่าวิชาในสายอาร์ตเขาสามารถเลือกได้ว่าจะเรียน fine art ซึ่งเป็นศิลปะเลย หรือว่าจะเรียนกราฟิกเป็นวิชาออกแบบ หรือแม้กระทั่งวิชาเทคโนโลยีเนี่ยเขาก็จะมีมาเป็นตัวเลือกว่าจะเลือก Metal งานเหล็กนะครับ หรือว่าจะเลือกวิชา Wood Tech ซึ่งเป็นงานไม้ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ให้เด็กนักเรียนเขาใช้ความรู้สึกจากพื้นฐาน แล้วก็สิ่งที่เขาเคยลองสัมผัสมาในวัยเด็กเนี่ยว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความสนใจทางด้านไหน ดังนั้นเนี่ยเขาจะเลือกที่จะตัดในส่วนที่เขาชอบน้อยกว่า แล้วลองในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันน่าสนใจ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวค่อยๆบอกตัวเขาเองว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยมีความถนัดทางด้านใด จนมาถึงชั้นปีสุดท้าย เด็กนักเรียนเนี่ยจะไม่มีวิชาบังคับแล้วครับ นักเรียนทุกคนสามารถเลือกเรียนได้ตามที่ตัวเองต้องการ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ายอดพีระมิดนั่นคือตัวตนของเขา นั่นคือความถนัดและความรักของเขาในการที่จะเรียนในศาสตร์และวิชาที่เขาสนใจ และนี่แหละครับที่บอกว่าการศึกษาของนิวซีแลนด์มันสามารถที่จะออกแบบได้ แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมดีๆจากทาง Education New Zealand สถานทูตนิวซีแลนด์ไปฟังกันดูครับ
สวัสดีค่ะ พี่ช่อนะคะ จาก Education New Zealand สถานทูตนิวซีแลนด์ค่ะ วันนี้พี่มีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอน้องๆค่ะ คือโครงการประกวดคลิปวิดีโอนะคะ New Zealand Build Your New Future สำหรับน้องมัธยมปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า เพียงแต่น้องอายุ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ น้องสามารถส่งคลิปวิดีโอออกแบบรูปแบบการเรียนในอนาคตของน้อง ภายในเวลาทั้งหมด เก้าสิบ วินาที โดยส่งมาที่เว็บไซต์ NZBuildYourNewFuture สองพันยี่สิบ ดอท คอม เพียงเท่านี้น้องก็สามารถลุ้นรับประกาศนียบัตรและทุนการศึกษาทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทจากสถานทูตนิวซีแลนด์ค่ะ ระยะเวลาในการส่งคลิปนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ แล้วอย่าลืมมาร่วมโครงการดีๆของเราด้วยกันค่ะ